สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม WTG วันนี้หนังที่ผมจะมาสปอยก็คือหนังเรื่อง thirteenth warrior นักรบคนที่ สิบสาม เรื่องราวของกวีชาวอาหรับที่ต้องไปช่วยชาวไวกิ้งรบกับปีศาจที่มาจากแดนเหนือ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเริ่มต้นด้วยชายชาวอาหรับคนนี้ครับ เขามีชื่อว่าอาเมดอีเบนฟาดาลาน อีเบนเอลอาบาสอีเบนลาซิดผมขอเรียกเขาว่าอีเบนแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าจะให้เรียกชื่อเต็มอีกรอบเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนเดิม อีเบนเคยเป็นกวีอยู่ในราชสำนักของชาวอาหรับ แต่เขาดันไปรักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนั้นนะครับเป็นภรรยาของขุนนางผู้มีอำนาจ ขุนนางคนนั้นเลยลงโทษอีเบน โดยการเนรเทศออกไปจากเมือง ให้ไปทำหน้าที่ทูตในแดนเหนืออันห่างไกล อีเบนต้องเดินทางไปกับกองคาราวานผ่านดินแดนมากมาย และที่ดินแดนของเผ่าตาต้า กองคาราวานของอีเบนก็โดนโจมตีโดยกองโจรเผ่าตาต้า พวกเขาต้องวิ่งหนีตาย จนไปจนมุมอยู่ที่แม่น้ำหนีต่อไม่ได้ แต่แล้วพวกกองโจรตาต้าก็หยุดไล่ตาม แล้วก็วิ่งหนีไปดื้อๆ ที่หนีไปก็เพราะว่าพวกตาต้านะครับ เห็นเรือลำหนึ่งแล่นมาในแม่น้ำเป็นเรือของพวกไวกิ้ง เจริญจริงๆครับ หนีโจรบกมาเจอโจรทะเล แต่ก็เป็นโชคดีของอีเบนครับ พวกไวกิ้งที่ปกติมักจะปล้นฆ่าหนักไม่แพ้พวกตาต้าเนี่ย แต่ว่าไวกิ้งกลุ่มนี้กลับไม่ได้ทำอะไรขบวนคาราวานเลย อีเบนเลยตัดสินใจจะไปคุยกับผู้นำของชาวไวกิ้ง คือกลับไปตอนนี้ไม่ได้ครับ ถ้ากลับไปเนี่ยโดนพวกตาต้าดักตีหัวแน่นอน อีเบนกับหัวหน้าคาราวานเนี่ยก็เดินไปยังค่ายของพวกไวกิ้ง พวกเขาเดินเข้าไปในเต็นท์ใหญ่ ก็เจอชาวไวกิ้งมากมายกำลังเลี้ยงฉลองกันอยู่ อีเบนให้หัวหน้าคาราวานถามหาผู้นำของไวกิ้งกลุ่มนี้ แต่โอ้พระสงฆ์เป็นไปได้ยังไงเนี่ย พวกเขาคุยกันไม่รู้เรื่องเลย ก็รู้เรื่องก็แปลกกันแหละครับ เพราะว่าคนอาหรับกับคนสแกนดิเนเวียนะฮะคุยคนละภาษาเลยแหละ อีเบนก็เลยบอกให้หัวหน้าคาราวานเนี่ยลองคุยภาษากรีกที่เป็นภาษากลางของคนแถวนี้ ก็มีไวกิ้งที่ชื่อว่าเฮอร์เกอร์เนี่ยสามารถพูดภาษากรีกได้ครับ อีเบนเลยขอพบหัวหน้าของพวกไวกิ้ง เฮอร์เกอร์ก็บอกว่าหัวหน้าเนี่ยคงมาคุยด้วยไม่ได้หรอก เพราะว่าหัวหน้าเนี่ยเพิ่งตายไปเอง แล้วที่เห็นเลี้ยงฉลองกันอยู่เนี่ยเนี่ยก็เป็นงานศพของหัวหน้า คือเป็นประเพณีของชาวไวกิ้งครับ เลี้ยงส่งวิญญาณนักรบไปยังวัลฮัลลาสรวงสวรรค์ของชาวไวกิ้ง แต่เฮอร์เกอร์ก็บอกต่อว่าถ้าจะคุยเนี่ยสามารถไปคุยกับบูนไว้ที่เป็นลูกชายของหัวหน้าได้ หลังจากคุยกันแล้ว บูนไว้ก็อนุญาตให้ขบวนคาราวานตั้งค่ายพักแรมอยู่ใกล้ๆพวกไวกิ้ง เช้ามืดของวันถัดมาก็มีพิธีเผาศพของหัวหน้าไวกิ้ง พวกอีเบนนี่ก็มานั่งดูด้วยครับ พอพิธีเสร็จแล้วอีเบนกับหัวหน้าคาราวานก็เลยไปหาไวกิ้งเพื่อกล่าวลา แต่ระหว่างที่อยู่ในเต็นท์ก็มีเด็กคนหนึ่งพร้อมผู้ติดตามเดินทางเข้ามาหาบุญไว้ เด็กคนนี้บอกว่าเขานำสารมาจากกษัตริย์ฮาโลกา ราชาแห่งแคว้นแดนเหนือ มาขอความช่วยเหลือจากบุญไว้ เพราะว่าเมืองของพวกเขาเนี่ยโดนปีศาจโบราณบุกเข้าโจมตี ปีศาจชั่วร้ายที่ไม่มีใครกล้าพูดชื่อ พวกไวกิ้งได้ยินเนี่ยก็ยืนนิ่งเงียบกันหมดครับ และพวกไวกิ้งก็เรียกเทพีแห่งความตายเข้ามา เป็นประมาณหมอดูประจำกลุ่มเลยครับ เทพีแห่งความตายได้ทำการทำนายโชคชะตา แล้วก็กล่าวว่าจะต้องส่งนักรบ สิบสาม คนเพื่อไปปราบปีศาจร้าย บุญไว้เนี่ยก็เสนอตัวเป็นคนแรกทันที พวกไวกิ้งที่นั่นก็เฮกันครับสรรเสริญในความกล้า แล้วก็มีไวกิ้งเสนอตัวอาสาไปทีละคนทีละคนบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก ใครยกมือเสนอตัวเนี่ยพวกเพื่อนๆก็ส่งเสียงเชียร์ เฮอร์เกอร์ที่เป็นไวกิ้งที่พูดภาษากรีกได้เนี่ยก็อาสาไปด้วยครับ แต่พอได้นักรบอาสา สิบสอง คน พวกไวกิ้งทั้งหมดก็เงียบลง เพราะว่าเทพีแห่งความตายได้พูดออกมาว่า ภารกิจนี้จะสำเร็จได้นักรบคนที่ สิบสาม จะต้องไม่ใช่ชาวไวกิ้ง อีเบนมองซ้ายมองขวา สายตาไวกิ้งทุกคู่จ้องมองมาที่เขา เอ้าเป็นกูเหรอวะเนี่ยนี่เกี่ยวอะไรวะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราว สิบสอง นักรบไวกิ้งกับอีกหนึ่งกวีชาวอาหรับที่ต้องเดินทางขึ้นเหนือไปปราบปีศาจร้ายโบราณครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมอีเบนถึงยอมไปนะฮะ สถานการณ์แบบนั้นถ้าไม่ยอมไปก็กระโดนกระทืบตายอยู่ในเต็นท์นั่นแหละครับ กลุ่ม สิบสาม นักรบก็เดินทางขึ้นเหนือ ซึ่งอีเบนนี่ก็คุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยครับ คุยได้แต่กับเฮอร์เกอร์นะครับ คนอื่นเขาพูดแต่ภาษาไวกิ้งกันหมด แต่ในระหว่างการเดินทางเนี่ย อีเบนก็คอยสังเกตและก็ฟังที่พวกไวกิ้งคุยกันระหว่างพักแรม เป็นแบบนี้อยู่ สาม วัน ในที่สุดอีเบนก็เข้าใจภาษาไวกิ้งครับ และตอนนี้เนี่ยเขาก็รู้ว่าพวกไวกิ้งกำลังด่าแม่เขาอยู่ อีเบนจึงเปิดปากพูดเป็นครั้งแรกในรอบ สาม วันด้วยภาษาไวกิ้ง เขาบอกว่าแม่ของเขาเป็นคนดี มีเกียรติ พวกเจ้าไม่ควรมาด่าแม่ข้าแบบนั้น พวกไวกิ้งก็อึ้งเลยครับ งงว่าไออาหรับคนนี้เนี่ยมันสามารถพูดภาษาไวกิ้งได้ด้วยเหรอ แล้วอีเบนนะครับก็ด่าแม่พวกไวกิ้งกลับ ก็มีไวกิ้งคนหนึงจะเดินเข้ามากระทืบอีเบน แต่ว่าพวกเพื่อนๆไวกิ้งเนี่ยก็ห้ามไว้ทันครับ เฮอร์เกอร์ก็ถามอีเบนครับว่าอีเบนเนี่ยสามารถพูดภาษาไวกิ้งได้ยังไง อีเบนก็ลุกขึ้นแล้วก็บอกว่า เพราะฉันใช้การฟังยังไงล่ะ ฟังสามวันมันพูดได้เลยเหรอวะ มันเก่งเกินปะเนี่ย แล้วพวกเขาก็แยกย้ายกันไปนอน บูนวูฟมาหาอีเบน บูนวูฟถามอีเบนว่าเจ้าเขียนเสียงเป็นไหม อีเบนก็คิดอยู่สักพักครับ แล้วก็บอกว่าถ้าหมายถึงเขียนแล้วอ่านสิ่งที่เขียนเนี่ยข้าทำได้ คือพวกไวกิ้งเนี่ยไม่มีภาษาเขียนนะครับ จริงๆ คือมีอักษรรูนนะที่เป็นภาษาเขียนของไวกิ้งนะ แต่ว่าใช้กันน้อยน้อยมากๆเลยครับ คือใช้แค่ในพิธีกรรมต่างๆ พวกไวกิ้งทั่วไปเนี่ยแทบจะไม่มีใครรู้ภาษาเขียนเลย แล้วอีเบนก็เขียนบทสรรเสริญพระอัลเลาะห์ให้บูนวูฟดู แล้วก็อ่านให้ฟัง บูนวูฟนี่ก็เงียบครับ ไม่พูดอะไร แล้วก็หันหลังเดินกลับออกไป เช้าวันถัดมา สิบสาม นักรบก็เดินทางกันต่อ ไวกิ้งที่ตอนนี้คุยกับอีเบนรู้เรื่องแล้วเนี่ยก็แซวอีเบนเรื่องม้า นี่อาหรับ คนจริงเขาไม่ขี่ม้ารบกันหรอก มีแต่พวกอาหรับนี่แหละที่ขี่ม้าเข้ารบ คือพวกไวกิ้งเนี่ยจะไม่ขี่ม้าเข้าต่อสู้นะครับ จะใช้ม้าแค่ในการเดินทางเท่านั้น พอเดินทางมาถึงสนามรบเนี่ยก็จะลงจากม้าแล้วก็เดินเข้าต่อสู้ครับ ซึ่งไอ้นิสัยแบบนี้นะครับเป็นเหตุผลสำคัญเลยฮะที่ทำให้พวกไวกิ้งเนี่ยรบแพ้พวกอัศวินยุโรปตลอด อีเบนได้ยินแบบนั้นก็เลยจัดการโชว์วิชาขี่ม้าของชาวอาหรับให้พวกไวกิ้งดู แต่แค่ขี่กระโดดข้ามไม้มันธรรมดาไป อีเบนเลยโชว์ขี่ม้ากระโดดข้ามม้าให้ดูเลยครับ พวกไวกิ้งก็ตกใจเลยครับเพิ่งรู้ว่าม้าเนี่ยมันกระโดดสูงได้ขนาดนี้ แล้วพวกเขาก็เดินทางต่อด้วยเรือ ซึ่งอีเบนก็ซ่าไม่ออกแล้วครับตรงนี้ เมาเรืออ้วกแตกอ้วกแตน ผิดกับพวกไวกิ้งที่นั่งชิลท้าพายุกัน ในที่สุดเรือก็มาถึงชายฝั่งจุดหมายปลายทาง พวกสิบสามนักรบลงจากเรือ เฮอร์เกอร์ก็จะเอาดาบให้อีเบนไว้ใช้ อีเบนก็บอกว่าเขาไม่เอานะครับ เพราะว่าเขาถือไม่ไหว แต่เฮอร์เกอร์ก็บอกว่ายังไงก็ต้องมีไว้ แล้วก็โยนดาบให้อีเบน อีเบนได้รับนี่ก็เซเลยครับ ดาบไวกิ้งเนี่ยมันหนักมาก และบูนไว้นะครับก็เดินมาหาอีเบน บูนไว้เอากิ่งไม้มาเขียนดินเป็นบทสรรเสริญพระเจ้าที่อีเบนเคยเขียนให้บูนไว้ดู บูนไว้ก็อ่านให้อีเบนฟังแล้วก็ถูกต้องทั้งหมดเลยครับ คือบูนไว้เนี่ยเรียนภาษาเขียนของชาวอาหรับได้เหมือนกันครับทำไมมันเก่งกันจังวะ และพวกกลุ่ม สิบสาม นักรบก็เดินทางต่อไปถึงเมือง จริงๆอย่าเรียกว่าเมืองเลยครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนหมู่บ้านมากกว่านะฮะ มีบ้านอยู่แค่ไม่กี่หลัง รั้วเมืองกำแพงเมืองเนี่ยก็ไม่มี และที่สำคัญนะครับที่เมืองนี้เนี่ยมีผู้ชายน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเด็กแล้วก็คนแก่ ถ้าต้องสู้รบขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็มีมาช่วยได้แค่ไม่กี่คนแหละครับ พวก สิบสาม นักรบเข้าพบกษัตริย์ที่ท้องพระโรง กษัตริย์ก็กล่าวขอบคุณบูนไว้ที่ตอบรับคำขอให้มาช่วยเหลือเมือง ตรงนี้ก็มีทักทายกันเล็กน้อยครับทำให้รู้ว่ากษัตริย์เนี่ยรู้จักกับพ่อของบูนไว้ แล้วก็เคยเห็นบูนไว้มาตั้งแต่ตอนบูนไว้ยังเป็นเด็กๆ แล้วจากนั้นพวก สิบสาม นักรบก็ออกมาปรึกษากันเรื่องป้องกันเมือง ซึ่งอย่างแรกสุดที่ต้องทำเนี่ยก็คือต้องล้อมรั้วเมืองซะก่อนครับ เพราะตอนนี้เปิดโล่งมากเลย แล้วอีเบนเนี่ยก็มองไปเห็นอะไรดุกดุกดิกดิกวิ่งอยู่นอกเมือง อีเบนก็เรียกให้พวกไวกิ้งดู พอมองชัดๆเนี่ยก็เห็นเป็นเด็กกำลังวิ่งหนีอะไรสักอย่างมา พวกนักรบกับชาวบ้านเลยรีบออกไปหาเด็กเพื่อทำการช่วยเหลือ พอไปเจอเนี่ยก็เด็กเลือดเต็มตัวเลยครับ ชาวบ้านก็บอกว่าเด็กคนนี้เป็นคนของครอบครัวที่อาศัยอยู่ในป่า กลุ่ม สิบสาม นักรบเลยรีบเดินทางไปที่นั่นทันที พอไปถึงเนี่ยก็เจอบ้านคนอยู่แต่ว่าเงียบมาก กลุ่มนักรบสังเกตการอยู่รอบๆบ้านสักพักก็ไม่เห็นอะไร เลยตัดสินใจบุกเข้าไปในบ้าน ข้างในก็เจอศพหลายศพครับ ทุกศพไม่มีหัว แล้วก็มีร่องรอยถูกกัดกิน อีเบนได้เห็นนี่ก็อ้วกแตกเลยครับ เฮอร์เกอร์ก็บอกว่ามันน่าจะเป็นพวกเวนดอน ตามตำนานเล่าว่าไอ้พวกเนี้ยมันกินศพคนตาย และพวกนักรบก็เดินทางกลับ โดยระหว่างนั้นนะครับก็มีตัวอะไรสักอย่างจ้องมองพวกเขาอยู่จากในป่า ในคืนนั้นก็มีงานเลี้ยงต้อนรับพวกบูนไว้ที่จัดโดยกษัตริย์ อีเบนก็สังเกตเห็นอะไรแปลกๆครับ พวกไวกิ้งที่ปกติจะกินเหล้าเมากันทุกคืนเนี่ย แต่คืนนี้กลับไม่มีใครแตะเหล้าเลย พระราชาก็เล่าให้ สิบสาม นักรบฟังว่าช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีหมู่บ้านที่ถูกทำลายไปสองหมู่บ้าน บ้านถูกเผาทำลาย ชาวบ้านก็โดนฆ่าตายเกือบหมดเหลือรอดมาแค่ไม่กี่คน แล้วราชาก็สั่งให้พาตัวชาวบ้านที่รอดมาได้เนี่ยมาเล่าเรื่องราวที่เจอให้ฟัง ชาวบ้านคนนั้นก็เล่าเรื่องที่โดนโจมตีโดยตัวประหลาดที่มีเขี้ยวเหมือนสิงโต หัวเหมือนหมี พวกมันมักจะมาตอนกลางคืนในคืนที่มีหมอก และคืนสุดท้ายก่อนที่หมู่บ้านโดนทำลาย เขาก็เห็นงูยักษ์เรืองแสง ตัวยาวหลายร้อยเมตรเลื้อยลงมาจากภูเขา อีเบนก็ฟังอย่างตั้งใจ แล้วก็คิดว่าทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย แล้วก็มีนักรบมาแจ้งกับบูนไว้ครับว่าตอนนี้หมอกกำลังลง พวกสิบสามนักรบบอกให้คนไปหลบใต้ท้องพระโรงแล้วก็ปิดประตูท้องพระโรงไว้ จากนั้นสิบสามนักรบก็นอน อีเบนก็ถามว่ายังจะหลับลงกันอีกเหรอ ไม่กลัวกันมั่งหรือไงเนี่ย เฮอร์เกอร์ก็บอกว่าพระเจ้าเนี่ยกำหนดวันตายไว้ให้พวกเขาแล้ว ถึงกลัวไปก็ไม่มีประโยชน์อันใด พวกเขาจัดแถวนอนกันเป็นวงกลมนะครับ หันเท้าเข้าหากัน พอตกกลางดึก อีเบนก็ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเลยสะดุ้งตื่น เฮอร์เกอร์เนี่ยก็เอามือมาดึงอีเบนให้นอนลง ส่วนนักรบไวกิ้งคนอื่นเนี่ยก็ยังนอนกลนกันคอกแคกๆ แต่พอมองดูดีๆเนี่ยทุกคนลืมตาตื่นกันหมดแล้วครับ แต่ว่ากลนหลอกว่าหลับอยู่นั่นเอง แล้วเฮอร์เกอร์ก็บอกแผนกับอีเบนครับว่าถ้าพวกมันบุกเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยให้จัดแถววงกลมหันหลังเข้าหากัน อีเบนก็บอกครับว่าเขาน่ะไม่ใช่นักรบนะเขาเป็นนักกวี แต่เฮอร์เกอร์ก็บอกว่าอีกไม่ถึงนาทีเนี่ยก็ได้เป็นแล้วแหละนักรบ และพวกเวนดอนก็พังประตูพังกำแพงบุกเข้ามา กลุ่มนักรบเข้าต่อสู้กับพวกเวนดอน อีเบนเอาดาบแทงเวนดอนไปตัวหนึ่งแต่มันก็ไม่เป็นอะไรครับ พุ่งเข้ามายกอีเบนเหวี่ยงกระเด็น กลุ่มนักรบจัดการเวนดอนได้หลายตัว แต่ก็มีบางคนที่พลาดท่าโดนลุมฆ่าแล้วก็โดนตัดหัวไป แต่พวกเวนดอนก็ถอยหนีไป พอพวกเวนดอนจากไปแล้ว พวกนักรบก็ตรวจสอบสถานการณ์ พวกเขาเนี่ยตายไปสองคน หัวโดนตัดไปทั้งคู่ แต่ที่น่าแปลกกว่านั้นก็คือไม่มีศพเวนดอนอยู่ที่นั่นเลยสักตัว พวกนักรบแต่ละคนเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าพวกเขาเนี่ยฆ่าได้จริงๆ บางคนฆ่าได้สองบางคนฆ่าได้สามแต่ว่ากลับไม่มีศพเหลืออยู่เลย พวกมันเนี่ยเอาศพกลับไปด้วย หรือว่าพวกมันเป็นปีศาจกันแน่ แต่บูนไว้ที่ยืนเช็ดเลือดออกจากดาบอยู่เนี่ยก็บอกว่าถึงจะไม่มีศพ แต่ว่าพวกมันก็เลือดออกได้นะ เช้าวันถัดมากลุ่มนักรบกับคนในหมู่บ้านก็เริ่มสร้างรั้วล้อมรอบหมู่บ้านกัน ไวกิ้งก็มาสอนอีเบนทำไม้เสี้ยมปลาย นี่ฟันแบบนี้นะ ฉับฉับสองที อีเบนก็ลองทำมั่ง แต่ว่าเขาเหวี่ยงดาบไม่ไหวครับ ฟันไม่โดน แถมตัวเขาเนี่ยยังตกไปในโคลนอีก ไวกิ้งได้เห็นก็อเนจอนาถใจเหลือเกินฮะตัวภาระแท้ๆเลยอาหรับคนนี้ อีเบนเลยถามหาช่างเหล็กของหมู่บ้าน แล้วเขาก็เอาดาบไวกิ้งเนี่ยไปเจียที่โรงเหล็ก ดาบใหญ่ไวกิ้งกลายออกมาเป็นแบบนี้ครับ คล้ายๆดาบสกิมิท่า ไวกิ้งก็งงกันครับ เอาดาบดีๆให้มันนะ แต่มันดันเอาไปทำเป็นมีด แล้วอีเบนก็โชว์ให้ดู คราวนี้ฟันโดนไม้แล้วครับ ฉับเดียวขาดเลย แต่แค่นี้ยังไม่พอครับ เลยโชว์ควงดาบให้ไวกิ้งดูด้วย ไวกิ้งก็อึ้งกันเลยครับ หลังจากที่สร้างรั้วกันเสร็จแล้ว อีเบนก็เอาอาหารไปให้นักรบที่ทำหน้าที่เฝ้ายามอยู่นอกเมือง พอไปถึงก็คุยกันอยู่สักพัก แล้วพอเขาก็เห็นแนวไฟยาวเลื้อยลงมาจากภูเขา พวกเขารีบกลับมาแจ้งแก่คนในเมือง ทุกคนในเมืองตั้งทัพรอรับการโจมตี แต่ก็มีเด็กผู้หญิงคนนึงนะครับยังอยู่ข้างนอกอยู่กำลังวิ่งกลับมาที่เมือง อีเบนเห็นเนี่ยเลยใช้วิชาขี่ม้ากระโดดข้ามกำแพงรั้วออกไปช่วยเด็กคนนั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยอีเบนก็ได้เห็นงูไฟใกล้ๆชัดๆ ก็ไม่ใช่ปีศาจงูยักษ์อะไรหรอกครับแค่พวกเวนดอนขี่ม้าถือคบไฟ อีเบนพาเด็กผู้หญิงกลับมาในเมือง แล้วก็บอกทุกคนเรื่องเวนดอนขี่ม้าเพอร์เกอร์นี่ก็เสียดายนะครับเขาอยากเจองูยักษ์มากกว่า พวกเวนดอนตั้งทัพรอจนมืดแล้วก็เริ่มบุกเข้าโจมตี เวนดอนขี่ม้าเรียงแถวเข้ามาโยนคบไฟใส่กำแพง แล้วก็พุ่งแหลนใส่ไวกิ้งที่ป้องกัน พวกไวกิ้งก็ป้องกันโดยยิงธนูใส่ ส่วนพวกผู้หญิงในหมู่บ้านเนี่ยก็มาช่วยกันดับไฟ และเวนดอนบางคนก็ข้ามรั้วกระโดดบุกเข้ามา อีเบนต่อสู้กับเวนดอนตัวหนึ่งแล้วเขาก็สามารถฆ่าเวนดอนลงได้ครับ แล้วพอเขามองดูดีๆเนี่ยก็พบว่าเวนดอนเนี่ยมันไม่ใช่ปีศาจ มันเป็นแค่คนคอสเพลย์เป็นหมีเอาหนังหมีมาใส่เฉยๆ คราวนี้อีเบนก็เลยไม่กลัวแล้วครับ ถ้าเป็นคนเนี่ยมันก็ต้องตายได้ อีเบนไล่จัดการเวนดอน เจอที่ไหนก็พุ่งเข้าจ้วง พวกเวนดอนพังประตูเข้ามาได้ ขี่ม้าบุกเข้ามาในเมือง แต่ก็โดนบูนไว้กับพวกไวกิ้งเนี่ยตั้งแถวเอาไม้เสี้ยมจัดการทัพม้าของเวนดอน จากนั้นก็มีเสียงเป่าเขาดังขึ้น พวกเวนดอนก็ถอยหายไปอีกแล้ว เมืองก็ยังรอดอยู่นะครับ แต่ว่าเสียหายหนักมากเลย สิบสาม นักรบตอนนี้ตายไปอีกห้า เหลือตอนนี้แค่หกคนเท่านั้น ในตอนเช้าพวกเขาเอาศพเวนดอนมาดู อีเบนก็บอกครับว่ามันไม่ใช่ปีศาจหรอก มันแค่คนคอสเพลย์เป็นหมี บูนไว้ก็ได้ไอเดียขึ้นมาครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นคนเนี่ยยังไงมันก็ต้องนอน เราจะไปหาที่อยู่ของมันแล้วก็จัดการพวกมันซะ แต่พวกเขาเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนเหมือนกันครับ ชาวบ้านก็บอกพวกนักรบว่าที่นี่มีผู้รู้อยู่คนหนึ่งนะครับ น่าจะพอช่วยได้ พวกนักรบก็เลยไปหาผู้รู้คนนั้น ผู้รู้เนี่ยเป็นหญิงชราที่นอนติดเตียงอยู่ครับ หญิงชราบอกว่าพวกเวนดอนเนี่ยมันอาศัยอยู่ใต้ดิน มีเจ้าแม่เป็นผู้นำ ถ้าฆ่าเจ้าแม่ได้เนี่ยพวกเวนดอนก็จะหมดกำลังใจสู้รบ แต่ว่าแค่นี้ยังไม่พอ เพราะว่ามันยังมีตัวหัวหน้าอยู่อีก เป็นนักรบที่เอาเขามาติดบนหัว ต้องฆ่าทั้งสองจึงจะสามารถปราบพวกเวนดอนได้ พวกสิบสามนักรบที่เหลือตอนนี้อยู่หกคนนะครับ จึงออกเดินทางจากเมืองไปตามหาที่อยู่ของพวกเวนดอน แต่ก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนครับ รู้นะว่าอยู่ใต้ดินเนี่ยแล้วมันตรงไหนล่ะ แล้วอีเบนก็พูดขึ้นมาครับว่าพวกเวนดอนเนี่ยมันชอบคอสเพลย์เป็นหมี และหมีเนี่ยก็อยู่ในถ้ำ พวกเวนดอนเนี่ยมันน่าจะอาศัยอยู่ในถ้ำเหมือนหมี เพราะว่านักคอสเพลย์ที่แท้จริงจะไม่ใช่คอสเพลย์แค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่ว่าต้องคอสเพลย์ด้วยหัวใจ อันนี้ไม่มีในหนังนะฮะ อันนี้ผมพูดของผมเองครับไอ้เรื่องคอสเพลย์เนี่ย พวกไวกิ้งได้ฟังอีเบนพูดเนี่ยก็เห็นด้วยครับ แล้วก็รู้ว่ามีถ้ำอยู่ใกล้ๆนี้ เลยออกเดินทางกันไป ก็ไปเจอถ้ำที่อยู่ใกล้ๆน้ำตก ก็เจอพวกเวนดอนอยู่กันเต็มเลยครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าลงไปหวดตรงๆเนี่ยพวกเขาไม่น่าจะไปได้ไกลครับ พวกนักรบเลยตัดสินใจลอบแอบเข้าถ้ำไป ซึ่งข้างในเนี่ยเวนดอนอยู่กันบานเลยฮะ แต่ว่าพวกนักรบเนี่ยก็สามารถเนียนคลานผ่านเข้าไปได้ กลุ่มนักรบเข้าไปจนเจอกับรูปปั้นพระแม่ของพวกเวนดอน ซึ่งตรงนี้พวกเขารู้แล้วครับว่าไอ้พวกเวนดอนเนี่ยมันตัดหัวคนไปทำอะไร ที่นี่เป็นสุสานกะโหลก มีกะโหลกเป็นร้อยตั้งคล้ายเป็นแท่นบูชา พวกเขาเดินต่อไปจนถึงจุดที่คิดว่าเจ้าแม่ของพวกเวนดอนเนี่ยอยู่ นักรบโรยตัวลงจากหน้าผาลงไปยังแม่น้ำในถ้ำแล้วก็แอบเข้าไปใกล้ๆ แต่ตรงนี้นะครับยังไงก็เนียนผ่านเวนดอนหน้าห้องไปไม่ได้ กลุ่มนักรบเลยบุกเข้าโจมตีซึ่งหน้าเลย พวกนักรบไวกิ้งให้บูนไว้บุกเข้าห้องไปจัดการเจ้าแม่ ส่วนพวกที่เหลือเนี่ยจะสู้กับพวกเวนดอนเพื่อถ่วงเวลาให้ บูนไว้เข้าไปในห้องเจ้าแม่ก็เจอหัวพวกนักรบเพื่อนเขานะครับที่ตายไปก่อนหน้านี้แขวนอยู่ในห้อง แล้วก็เจอเจ้าแม่นั่งอยู่กับองครักษ์ องครักษ์วิ่งเข้ามาจะฆ่าบูนไว้ แต่ก็โดนบูนไว้เนี่ยฟันดาบเดียวตาย เจ้าแม่เวนดอนเอาอาวุธมีดที่คล้ายเล็บจิ้มพิษ แล้วก็เข้าต่อสู้กับบูนไว้ บูนไว้ฟันใส่แต่ว่าพลาดครับ ฟันไปติดเถาวัลย์ เจ้าแม่ฟันแขนบูนไว้ไปทีหนึ่ง บูนไว้ก็หันกลับมาฟันคอเจ้าแม่ขาด สามารถสังหารเจ้าแม่ลงได้ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็โดนพิษเข้าไปแล้วครับ ส่วนทางด้านข้างนอก พวกนักรบเนี่ยก็สามารถจัดการเวนดอนหน้าห้องลงหมด แต่ก็มีเวนดอนกลุ่มใหม่กำลังบุกเข้ามา บูนไว้เดินเซออกมาจากห้องตัวแข็งปากซีด พวกนักรบเดินเข้าไปหา บูนไว้ก็บอกว่าสำเร็จแล้ว ตอนนี้พวกเราต้องหนี ตอนแรกพวกนักรบเนี่ยก็ตั้งใจจะตีฝ่าออกไป แต่ว่าใกล้ๆนั้นนะครับมันมีทางลงไปต่อพอดี พวกเขาเลยตัดสินใจหนีไปทางนั้นแทน ระหว่างที่หนีก็มีนักรบไวกิ้งคนหนึ่งหยุดเดินแล้วก็นั่งลง แล้วก็บอกว่าเขาไม่ไหวแล้ว วันนี้เป็นวันดีที่จะตาย พวกเจ้าหนีไปเถอะ เดี๋ยวเขาจะอยู่สู้ตรงนี้เอง พวกนักรบที่เหลือก็เข้าใจ หนีกันไปตามถ้ำกันต่อ แต่พอเข้าไปในถ้ำเรื่อยๆเนี่ย ถ้ำมันดันตันไปต่อไม่ได้ และพวกเขาก็ได้ยินเสียงเพื่อนนักรบที่ลังท้ายเนี่ยโดนฆ่า ส่วนบุญไว้ตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับ พิษกำเริบทรุดลงกับพื้น พวกเขาเลยคิดจะสู้ตายกับพวกเวนดอน โดยจะแบ่งคนเป็นสองกลุ่ม ผลัดกันสู้กับพวกเวนดอน กลุ่มหนึ่งสู้ อีกกลุ่มหนึ่งพัก แต่อีเบนก็ได้ยินเสียงเหมือนฝนตกข้างนอก พออีเบนฟังดีๆก็ไม่ใช่เสียงฝนครับ แต่ว่าเป็นเสียงคลื่น อีเบนบอกทุกคนว่าข้างนอกเนี่ยมันเป็นทะเล แอ่งน้ำตรงนี้มันน่าจะสามารถพาเราออกไปได้ พวกนักรบเลยลงน้ำก็เจอว่าด้านล่างนี่เป็นถ้ำใต้น้ำพวกเขาว่ายน้ำตามถ้ำนั้นไป ก็สามารถออกมายังทะเลได้จริงๆครับ และพวกเขาก็เดินทางกลับไปที่เมืองได้ บูนไว้ได้รับการรักษา แต่หมอก็บอกว่าคงอยู่ได้ไม่เกินคืนนี้เพราะว่าพิษที่ได้รับเนี่ยมันแรงมาก กษัตริย์ก็กล่าวขอบคุณบูนไว้แล้วก็ยกย่องอย่างสูงสุด บูนไว้บอกว่าคนเราจะไม่ตาย ถ้ามีคนเขียนยกย่องวีรกรรมของเขาไว้ให้คนรุ่นหลังได้รู้ อีเบนก็เลยสัญญากับบูนไว้ว่าเขาจะจัดการเรื่องนี้ให้ เขาจะบันทึกเรื่องราวของบูนไว้เอาไว้ และบูนไว้ก็หลับไปทั้งที่กำดาบอยู่ จากนั้นอีเบนก็ออกมาคุยกับเฮอร์เกอร์เรื่องภารกิจที่พวกเขาสามารถทำสำเร็จจนได้ เฮอร์เกอร์ก็บอกว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบหรอก ถึงเราจะสามารถฆ่าแม่มันได้ แต่ว่าตัวหัวหน้าเนี่ยมันยังไม่ตาย ยังไงคืนนี้พวกเวนดอนมันจะมาแก้แค้นให้เจ้าแม่ของพวกมันแน่นอน แต่ว่าเฮอร์เกอร์ก็คิดผิดครับ พวกเวนดอนมันไม่รอถึงตอนกลางคืน พวกมันยกทัพทั้งหมดมาตอนนี้เลย เสียงเป่าเขาดังขึ้น เหล่านักรบไวกิ้งที่เหลือกับพวกชาวบ้านเนี่ยก็เตรียมตัวต่อสู้ครั้งสุดท้าย พวกเวนดอนมาถึงเมืองและกำลังเตรียมตั้งแถวเข้าโจมตี บูนไว้เดินออกมาจากท้องพระโรง เดินเซลากดาบออกมา นักรบทุกคนมองดูบูนไว้ บูนไว้ยืนพร้อมรบและกล่าวบทสรรเสริญวันฮาลา นักรบทุกคนกล่าวตามอย่างฮึกเหิม แล้วจากนั้นพวกทหารม้าแนวหน้าของเวนดอนเนี่ยก็บุกเข้ามา นักรบทุกคนเข้าต่อสู้ บูนไว้มองหาตัวหัวหน้านักรบที่ติดเขาไว้บนหัว และเขาก็หาเจอ บูนไว้พุ่งเข้าไปฟันหัวหน้าตกลงจากหลังม้า พวกเวนดอนที่เหลือเนี่ยพยายามจะฆ่าบูนไว้ แต่บูนไว้ก็สามารถเอาดาบแทงตัวหัวหน้าตายได้ เสียงร้องของหัวหน้าเวนดอนดังไปทั่วสนามรบ พวกเวนดอนแนวหน้าทั้งหมดหนีออกจากเมืองทันที ส่วนพวกเวนดอนข้างนอกที่กำลังจะเข้าตีเนี่ยก็หนีหายไปหมดเลย และบูนไว้ก็เดินไปนั่งบนรั้วและปักดาบไว้ข้างกาย จากนั้นก็ตายลงในท่านั่งอันองอาจ พวกไวกิ้งได้รับชัยชนะ หลังจากเรื่องทั้งหมดจบลง ก็มีพิธีศพให้กับบูนไว้เยี่ยงกษัตริย์ไวกิ้ง แล้วอีเบนก็ออกเดินทางเพื่อกลับไปทำภารกิจทูตของเขาต่อ อีเบนได้บันทึกเรื่องราวของบูนไว้ ไว้ให้ชนรุ่นหลังได้รู้ถึงวีรกรรมอันกล้าหาญ แล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลงครับ ก็จบแล้วนะครับกับหนังเรื่อง thirteen warrior นักรบคนที่ สิบสาม ถ้าคุณกลัวคุณก็จะทำอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าคุณไม่กลัวอะไรเลย ทั้งโลกจะกลัวคุณ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝาก sub ฝากไลค์หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีมากๆครับ